ยัง สวัสดีครับผมทองหล่อโมดิฟายเนาะรับซ่อมรับโมรับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผมจะมารีวิวคลาส D นะ คลาส D แปลง คลาส D ตัวนี้จะเป็นขับเบสนะตัวนี้จะเป็นขับเบสครับผม ตัวนี้เป็นขับเบสขับ sub ครับผมแต่เขาแปลงมาแล้วแปลงเป็นขับเสียงกลางมานะแปลงเป็นขับเสียงกลาง วันนี้ ลูกค้าลูกค้าเอามาให้ผมแก้เขาว่าเสียงแหลมไม่ออกครับผมเสียงแหลมไม่ออกเกิดจากอะไรครับผมแก้แบบไหนครับผมแต่ละตัวแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับผม สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ครับผมนะ ไอ พี แปดสิบแปด ดี อ่า ซี ที สี่พัน วัตต์ครับผม อาการเป็นแบบนี้ไหมอ่าเป็น แหลมไม่ออกโมมาแบบนี้หรือเปล่าก็สามารถนำไปใช้ได้ครับไปดู เป็นแนวทางได้นะเป็นแนวทางได้ นี่ครับผมไส้แบบนี้เลยเขาโมมาแล้วนะตัวนี้ โมเป็นเป็นกลางหน้าเขาน่าจะโมเป็นกลางมานะเขาน่าจะโมเป็นกลางมาก็เลยไม่ได้ปลด ไม่ได้ปลดไอ้ซีคอมซีคอมลำโพงครับผมนะ เป็นอ่าหัวหน้ามาใกล้ๆครับ นี่ครับผม นี่นะ เขาน่าจะโมเป็นกลางมาครับผมตัวนี้ บางทีก็ไม่ใช่ว่าเขาโมไม่ดีนะอ่ามันแต่ละช่างแต่ละ ร้านแต่ละสูตรโมไม่เหมือนกันครับผมนะ อ่าแล้วแต่ความชอบนะว่าใครชอบเสียงแบบไหนครับผมนะอ่า แต่ว่าตัวนี้เขาน่าจะโมไม่ใช่ว่าเขาโมไม่ดีนะเขาน่าจะ น่าจะ น่าจะเป็นกลางนะเขาว่าน่าจะบอกเขาว่าเป็นกลางครับผมถ้าเป็นกลางไม่มีปัญหามันก็ออกปกตินะแต่เสียงแหลมมันไม่ออกครับผมนะ ก็คือนี่ถ้าก็คือเขาไม่ได้ปลดตัวนี้ออกนะตัวนี้เขาก็ลอยออกมาอยู่นะเชื่อมสายมาครับผมเนี่ย เป็นเนี่ยที่ผมบอกเหมือนใครที่ว่าติดตามผมนะดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยตัวนี้ครับผมยี่สิบสองไมโครสองร้อยห้าสิบโวลต์นะ นี่ตัวนี้เขาลอยออกมา เชื่อมอยู่ข้างนอกนะหรือจะเป็นสิบไมโครสองร้อยห้าสิบครับผมนะให้สังเกตอยู่ใกล้ๆกับนี่ครับผมแกนออกลำโพงนะอยู่อยู่ตรงช่วงนี้ภาคขยายครับผม ตัวนี้เขาน่าจะโมเป็นกลางนะไม่ใช่ว่าเขาโมไม่ดีก็โอเคเสียงกลางออกดีนะนะครับผมแต่ละสูตรแต่ละช่างไม่เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้เขาให้ผมแก้ว่ากลางอ่าว่าแหลมไม่ออก เนี่ยเหมือนที่ผมบอกก็ ให้เอาตัวนี้ออกนะให้ปลดปลดปลด C มันจะมีสองตัวนะ แปดสิบแปด ดี พวกนี้ ไอ พี หรือว่า เจ็ดสิบเจ็ด ดี ครับผมนะ เนี่ยตัวนี้มันจะค่อมเนาะมันจะให้ออกแต่ sub นะ กับกลางครับผมอันนี้เขาน่าจะโมเป็นกลางมานะอ่าไม่ว่ากันครับผมเนาะ อ่าเรามีหน้าที่แก้เราก็แก้ไปครับผมอ่าอ่า เราไม่ยุ่งในส่วนของตัวอื่นนะลูกค้าบอกว่าให้แก้แหลมเราก็แก้แหลมครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเดิมก่อนนะผม ฟังเสียงเดิมก่อนเนาะ เดี๋ยวฟังเสียงเดิมมาดูครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะบัดกีดูสดๆนะว่าเวลาเอาออกเวลาเวลาออกแล้วเสียงแหลมมันมาจริงไหมแล้วเวลาเอากลับอ่าเตะกลับคืนนี่เสียงเสียงแหลมจะ drop จริงไหมไอ้ลองฟังกันดูครับผม มาหน้ามาใกล้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองจะลองอ่าบัตรกีลอยสายออกดูนะว่าแหลมมาไหมอ่าดูไปพร้อมๆกันครับผม
ថ្ងៃនេះណាគុណមោដល់ម្ដង
นี่ครับผมพอลอยออกอ่ะฟังนะฟังในคลิปครับผมเสียงมันก็จะใสเดี๋ยวผมลองใส่กลับคืนดูนะ อ่าลองนะลอง
កន្លងពេលណ
อ่า
ចៅរៃមកដល់គុណមេទីតម្ដង
นี่ครับผมสาระดีๆนะสำหรับใครที่โมมาแล้วครับเสียงไม่หวานเสียงไม่ใสนะก็ลองไปดูอ่า C ตัวนี้ครับผมยี่สิบสองไมโคร สองร้อยห้าสิบครับผมนะค่าครับผมหรือว่าสิบไมโครนะให้สังเกตครับผมเนี่ยเวลาเราเวลาเราใส่แล้วเราออกเสียงก็จะออกคนละเรื่องกันเลยนะเสียงแหลมก็จะมาใสนะ
កា
นี่ เดี๋ยวผมใส่ดูนะ
បែបអើយគ្រូបាជួយខ្ញុំនេះណែ បារៀមដៃណទៀងដបគុណសុំទវត្តវាយว่าบังกุมนี่
นี่ครับผมก็นะนี่นี่ครับผม อ่าจุดบอดง่ายๆนะครับผมเสียงแหลมนะเนี่ยเวลาเราปลดออกก็มาใสครับผมนะ ก็ฝากกดก็ง่ายๆเนาะง่ายๆ ก็ฝากกดไลค์อ่ากดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ